สวัสดีครับผม เจ เอส บี และนี่คือรายการความรู้รอบโลก ในตอนนี้นะครับผมจะขอเปิดซีรีส์แบคทีเรียที่ติดเชื้อผ่านทางระบบหายใจกันบ้างนะครับ ในตอนนี้นะครับได้แรงบันดาลใจจากช่อง เอโมโน นะครับพี่เอมของเรานั่นเอง ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยเขาได้เล่ารายละเอียดของการค้นพบเชื้อชนิดนี้เอาไว้แล้วใครสนใจสามารถไปดูที่ช่องของพี่เอมได้นะครับ แต่ในความรู้รอบโลกเนี่ยครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเราสามารถติดเชื้อชนิดนี้ได้อย่างไร และมันก่อโรคอย่างไรบ้างนั่นเองเนาะถ้างั้นเรามาพบกับแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Legionella pneumophila นั่นเอง Legionella pneumophila ครับเป็นแบคทีเรียแกรมลบรูปแท่ง Obligate Aerobe ครับ ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปของพี่เอมแล้วนะครับ จะพบว่าเจ้าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันติดผ่านทางการที่มีทหารผ่านศึกเนี่ยครับ เข้ามาจัดงานเลี้ยงที่โรงแรมใช่ไหมครับ แล้วคนในโรงแรมแห่งนั้นเนี่ยก็ติดเชื้อกันระนาวเลย ที่อื่นมันไม่ติดกันเนาะ ก็เลยเกิดเป็นการค้นพบของเชื้อ Legionella pneumophila นั่นเองเนาะ ทีนี้ทุกวันนี้เนี่ยครับเราค้นพบอย่างแน่ชัดแล้วเนาะว่าเราสามารถติดเชื้อชนิดนี้ผ่านทางการหายใจและการบริโภคน้ำครับ แต่ไม่ใช่การที่เราจะหายใจจากอากาศหรือว่าดื่มน้ำจากที่ไหนก็ได้นะครับแต่เจ้าเชื้อชนิดนี้เนี่ยครับมักจะอาศัยอยู่ในระบบหล่อเย็น หรือระบบปรับอากาศของอาคารขนาดใหญ่อย่างเช่นโรงพยาบาล โรงแรม หรือห้างสรรพสินค้าครับ ในอาคารใหญ่ๆก็จะมีระบบน้ำที่มีขนาดใหญ่เช่นกันเนาะ เชื้อชนิดนี้ชอบมากนะครับ ดังนั้นจะบอกว่าเป็นเชื้อที่มากับโรงแรมก็ไม่ผิดนะครับ เพราะระบบหล่อเย็นกับระบบทำน้ำอุ่น ระบบประปาต่างๆเนี่ยเป็นแหล่งอุดมไปด้วยความชื้น และอุดมไปด้วยออกซิเจน ซึ่งมันเป็น obligate anaerobe มันต้องการออกซิเจนในการดำรงชีวิตใช่ไหมครับ ระบบเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยชั้นดีเลยเนาะ และด้วยความที่ว่าระบบเหล่านั้นเนี่ยมันต้องหมุนเวียนน้ำหรืออากาศใช่ไหม มันถึงส่งต่อไปให้กับคนได้อย่างดีเลยทีเดียว แต่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือเชื้อตัวนี้เนี่ยครับมันไม่ได้ติดผ่านทางคนสู่คนเนาะ ดังนั้นการที่เราหายใจรดกันไปมาเนี่ยครับไม่ได้ทำให้ Legionella pneumophila หลุดออกจากระบบหายใจแล้วไปส่งต่อให้กับผู้อื่นได้นั่นเองเนาะ ทีนี้เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายเนี่ยครับ มันจะเข้าสู่ปอดเป็นอันดับแรกเลยเนาะ ปอดเนี่ยครับจะมีส่วนเล็กๆที่มีชื่อว่าถุงลมเนาะ เป็นบริเวณที่จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ขณะที่เราหายใจเข้าออกเนาะ ผนังของตัวถุงลมเนี่ยครับค่อนข้างบางใช่ไหมครับ เชื้อโรคหลายๆชนิดเนี่ยครับสามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายเนาะ ซึ่งร่างกายเรารู้ดีนะครับ ก็เลยมีเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า macrophage เนาะ เจ้า macrophage เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่จับกินแบบไม่เฉพาะเจาะจงเนาะ เจอเชื้อโรคอะไรก็จับกินหมด แต่ความโกงของ Legionella อย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเพิ่มจำนวนได้ในเซลล์ macrophage ครับในระหว่างที่มันอยู่ในเซลล์ macrophage เนี่ยครับโซเซลล์ macrophage มันก็จะหลั่งสารที่กระตุ้นการอักเสบหรือกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆเนาะทำให้อาการแรกของผู้ป่วยเนี่ยครับเกิดเป็นอาการปอดอักเสบขึ้นมานั่นเองเชื้อ Legionella ที่มันหลุดออกจาก macrophage มันจะไปเพิ่มจำนวนที่บริเวณถุงลมปอดนะครับแล้วก็มีการสร้าง biofilm ขึ้นเจ้า biofilm นี้เนี่ยก็ช่วยป้องกันไม่ให้ตัวเชื้อเนี่ยมันถูกจับกินได้อย่างง่ายดายเนาะอีกทั้งการที่มันเพิ่มจำนวนเป็นจำนวนมากเนี่ยมันก็กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆที่นอกจาก macrophage ให้เข้ามาจับกินหรือส่งสัญญาณการอักเสบเพื่อเรียกเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดอื่นๆให้เข้ามานั่นเองครับมันก็เลยเกิดเป็นอาการของปอดอักเสบเรื้อรังตามมาเนาะเกิดเป็นอาการหายใจไม่สะดวกเกิดเป็นอาการไอเรื้อรังสัญญาณการอักเสบที่มาจาก Legionella เนี่ยครับมันก็เลยกระตุ้นทำให้เกิดเป็นอาการของไข้และการอักเสบที่บริเวณกล้ามเนื้อได้เลยเกิดเป็นอาการของโรคที่มีชื่อว่าไข้พอนทิแอคครับถ้าปล่อยไว้นานเนี่ยครับเชื้อมันอาจจะทำลายปอดของเราทั้งปอดเลยก็ได้เลวร้ายไปกว่านั้นครับเนื่องจากว่าถุงลมปอดเนี่ยเป็นที่ผ่านไปผ่านมาของแก๊สรวมไปถึงเชื้อโรคใช่ไหมครับเมื่อมันสามารถเพิ่มจำนวนได้มากเพียงพอมันสามารถเข้าสู่กระแสเลือดแล้วกลายเป็นภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นภาวะที่รุนแรงมากเพราะเพราะเชื้อมันสามารถทำลายอวัยวะต่างๆได้ด้วยกลไกเดียวกันนั่นก็คือก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนั่นเองครับดังนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับเชื้อมันไม่ได้ทำอะไรร่างกายเราเนาะเพียงแต่ว่าเพิ่มจำนวนในร่างกายเราเฉยๆแต่ร่างกายเราตอบโต้โดยการก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นนั่นเองเมื่อเรามีอาการแล้วเราก็ควรรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนาะเพื่อให้เขาจ่ายยาปฏิชีวนะครับทีนี้การป้องกันเนี่ยครับเนื่องจากว่ามันเกิดอยู่ที่สถานประกอบการขนาดใหญ่อย่างเช่นห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลโรงแรมเนาะที่เขาจะมีระบบทำความเย็นขนาดใหญ่และก็มีระบบประปาขนาดใหญ่เช่นกันเนาะดังนั้นผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยครับควรที่จะหมั่นเช็คตรวจสภาพแล้วก็ปรับปรุงให้มันมีความสะอาดและสุขอนามัยอย่างสม่ำเสมอเนาะถ้าหากว่าเราไปอยู่ในสถานที่ที่คนพลุกพล่านแล้วเรากังวลการติดเชื้อเนี่ยครับการใส่แมสป้องกันตัวเองก็จะช่วยเราป้องกันจากเชื้อชนิดนี้ได้เป็นอย่างดีครับโอเคฮะและนี่คือทั้งหมดของเชื้อ Legionella pneumophila เชื้อที่มากับโรงแรมครับถ้ามีเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังจะเล่าในตอนต่อไปครับสำหรับตอนนี้พอแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ